เกมนี้เป็นด้วยฉากที่โหดแล้วก็คำที่โคตรอันตรายนะครับ jump scare ด้วยโอ้มา สวัสดีครับตอนนี้อยู่เกม Delivery Mystery การส่งของที่ ลึกลับ เป็นเกมหลอนอีกแล้วนะครับมา โอ้โหเสียงโคตรดังเชีย มาแล้ว กด E เปิดประตู มืดจัดเย้ยเชี่ยแม่ง ฮ่าฮ่าจับตัวแล้วไอ้โจร เดี๋ยวยังไม่ใช่โจรเนี่ย ฉันเองไอ้โง่ บ๊อบบี้ เอาหวัดดีคนส่งของ เฮียโทษทีนะ ช่วงนี้มันดูแบบยุ่งๆนะแล้วก็ บอกว่าน่าจะพร้อมที่จะเจอ ผู้สาวผู้โดดเดี่ยวนะ บอกเขาว่าจะจ่ายของให้นายด้วย จ่ายของที่แบบเซ็กซี่อะไรเงี้ย นายโจ๊กสกปรกของนายนี่มันครินช์มากกว่าบ๊อบ บ้านกันสิยังไงก็ตามนะ ไปทำงานกันดีกว่า นี่มึงเพื่อนร่วมงานใช่ไหมเนี่ย ที่ไหนวะบาร์ ไม่รู้สิ มันเป็นร้านอะไรก็ไม่รู้พิซซ่าใช่ไหม ร้านอาหารมืดเกิน ไปชายครับ ทำงานอ่ะไหนอะ เอาละ พร้อมที่จะทำงานหรือยัง Yes sir โอเคเอาอาหารมาแล้วก็พร้อมที่จะไปส่งเลยนะแล้วก็อย่าลืมหยิบเงินด้วยแล้วก็ไฟฉายนะอย่าลืมนะเอาไปด้วย แล้วกุญแจรถแวนนะรถตู้นะเข้าใจปะ แต่ พอดีการส่งของแบบรถจักรยานยนต์นะมันใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ารถแม่งโดนขโมยอีกแล้ว โดนขโมยเครื่องยนต์นะ โชคดีนะที่รถตู้เราเนี่ยแค่ราคา 40,000 เอง แต่ก็ ไม่อยากให้มันพังเท่าไหร่ โอ้ใช่แล้วก็ หลังจากที่ นายส่งของเสร็จแล้วนะพยายามส่งของให้ภายใน22 นาทีนะบ๊อบ อย่าเลทล่ะ โอเคฮะ <coughs> ต้องภายใน22 นาทีนะ อย่าต่ำกว่านั้น เสร็จแล้วเนี่ยก็ออกไปข้างนอกใช่ไหม แต่ทำไมไฟทั้งสองหน้าเลยวะ ไหนรถอะ รถกูอยู่ไหน อ๋อนอกตรงนี้นั่นไงรถแวน <coughs> ไปดิขึ้นเลย ออเดอร์หนึ่งไป ค่อยๆเรียงตามออเดอร์ไปครับ เมา ออเดอร์ที่หนึ่ง มือมาเฮ้ยเบอร์เกอร์ กินได้ด้วยโอ้โห ฮ่าฮ่า แต่นี่สุดก็ได้เจอสักทีนะคนส่งของคนโปรดของฉัน ชอบทำงานกะดึกเลย จริงๆผมเกลียดมากเลยครับแต่ว่าผมต้องทำนะ เพราะว่างานมันหายาก เข้าใจแล้ว เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน ฉันนึกถึงวันเก่าๆของฉันเลยที่หางานนะมันง่ายกว่านี้เยอะ อ๋อใช่ครับ ก็ ผมชอบที่จะเรียนรู้การเป็น คนรวยนะครับ อยากจะเป็นคนรวยบ้างเถอะ อย่าไปฟังเสียงไอ้พวกที่มันบอกว่าทำความสำเร็จง่ายๆหรอกนะ เพราะว่ามันโตมาไม่เหมือนกันนะ คนเราก็ล้มเหลวไม่เหมือนกันโตไม่เหมือนกันนะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ต้องผ่านไปให้ได้ เอ้ย ฉันรู้ว่านายทำอะไรได้นะ แต่ตอนนี้พ่อแม่ของนายต้องภูมิใจแน่ๆภูมิใจเลยครับ ผมไม่คิดว่าเขาจะภูมิใจกับผมหรอกเพราะพวกเขาอยากให้ผมเป็นช่างกลนะแต่ตอนนี้ผมมาทำงานแบบนี้คิดว่าเขาจะภูมิใจเหรอ เพราะว่าแกรับใช้ผู้คนมากกว่าแม่แกสิฮะ อ้าว อยู่ๆก็เป็นงี้ซะงั้น รีสอร์ทอ่ะไป2ครับ ให้เรากลับร้านอาหารแล้วกลับไปออเดอร์ที่2ส่งก็ต้องส่งแบบทีเดียวเลยใช่ไหมรับมาเยอะๆแล้วก็ไปส่งทีเดียวเลยใช่ไหม ข้างใหญ่นะ เฮ้ยโอ้โหที่ไหนวะเนี่ย ที่บ้านบนเขา วิ่งไม่ได้เลยครับ บ้านมึงน่ากลัวมาก เคาะประตู เฮ้ยเฮียพ่อง ขอโทษนะครับ คุณบรูซไซเดอร์หรือเปล่า ใช่ ดีใจมากที่ได้อาหารแล้วอ้าว มึงมาจากไหนวะนะ หลังบ้านเหรอ เบอร์เกอร์เลย ตกใจหมดแม่งอยู่ๆก็โผล่มา ตามมานะมึง วิ่งไม่ได้เลยครับ เดินอย่างเงี้ยนะ อย่านะมึงอย่านะ ออเดอร์หนึ่งนะ ออเดอร์หนึ่งออเดอร์สองออเดอร์สามมีออเดอร์หนึ่งอะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มาแล้วเนี่ย มาส่งแล้ว แล้วเหลือแต่ออเดอร์3มันวนนี่เอง โอเคถึงแล้ว เบอร์เกอร์อยู่ไหนวะ ส่งก่อนแล้วกัน กำลังไป เดี๋ยวดิ สวัสดีครับลุงอ้าวคนเดิมเนี่ย สวัสดีครับออเดอร์จากคุณอัลเฟรดเดแองเจลหรือเปล่า โอ้อาหารศูนย์หน้าเลยของฉัน ใช่ฉันเองขอบใจ เร็วๆอัลเฟรดฉันยังไม่เสร็จกับนายนะ ขอโทษทีพอดี เมียฉันนะพอดีฉันกำลังอยู่ในระหว่างอะไรอยู่นะนายก็รู้ นี่ก็เป็นวันที่แย่นะพอดีเงินฉันอยู่ในห้องนอนนะอัลเฟรดเร็วๆรอนี่นะหนูเดี๋ยวฉันมาแบบเอาเงินก่อนเดี๋ยวไม่นาน ไม่นาน ว่าไปนานแล้วล่ะ เข้าไปยุ่งพวกเขาไม่ได้ ข้างในน่ามีเบอร์เกอร์นะผมว่า ทางนั้นไปได้เหรอ อ้าว กูโดนยิงไง ไอ้คนเวรอ้าวไอ้เหี้ย แล้วไม่น่าเข้ามาเลย ไอ้ผู้บุกรุกโง่ โดนยิงเลย โดนหาเป็นผู้บุกรุก ก็เราแม่งเล่นไปเดินเล่นข้างใน House Intruder เลยว่ะโอ้โห เวรเอ้ยต้องคอยจะรอครับ เริ่มใหม่เลย ถามจริง เชี่ยเริ่มมาแต่ต้นเดี๋ยวไปจากจบหนึ่งฮะ จากจบไปจากจบหนึ่งแล้วกัน โอเคเหมือนเดิมฮะเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เหมือนเดิม ใส่สองหน้าแม่งไปเลยไปเอารีบเอา กูรอเนี่ย เบอร์เกอร์ข้างหลังผมปะ ตากผ้านี่ไงโอ้โห แต่กำแพงนี่เลย ไปนานเนาะ มาละ โอ้โหทีมมาเนี่ยมึงก็ค่อยเดินค่อยเดินเนี่ยฮะ โทษทีขอโทษที่ให้รอนาน วันนี้ฉันว่าฉันไม่ได้ทำให้นายรู้สึกแย่นะ นี่เงินขอบคุณมาก นานมาก เอาเงิน ออเดอร์ที่4 room 9หมายความว่าไงว่า room 9ห้อง9มี something อะ มีปัญหาแน่นอนเลยว่ะ ห้องที่9ห้องที่9เหรอ ชั้นบนปะ5 4 3 2 1ห้องนี้มันชั้น1ห้อง2ห้อง1ใต้บันไดเลยปะ7 8 9ตรงนู้น เอกสารครับ เด็กตายจากอาหารติดพิษ เฮ้ย โอ้โห หน้ามึงขอโทษทีนี่คุณอะไรอ่านไม่ออก คุณไดหน้าเปล่า ใช่ไหมใช่ ขอโทษทีที่คุณสั่งอาหารเอ้า อย่างหลอน เฮ้ยมีเบอร์เกอร์ปะ กูอยากเบอร์เกอร์อย่างเดียวเลยแม่ง นี่ห้องคุณไดอาน่าแล้ววันนี้ ทำไมเป็นอย่างนั้นไปแล้วล่ะ เจ๊แกเป็นไรอ่ะ มึงเอาคนปกติมาอยู่ในนี้ปะเนี่ย ที่นี่มีคนปกติไหม เหมือนไม่มี แปลกๆทั้งนั้นเลย มาอยู่ข้างหลังแน่เลยปะ แปะตรงกำแพงแน่เลย อะไรวะ ไฟ โอ้โห เฮ้ย สวัสดี พ่อหนุ่ม ชะตาของแกไม่นำพาไปที่นี่คุณเป็นใคร ฉันคือบูสอัศวินแห่งเบอร์เกอร์เลียก เบอร์เกอร์ลิกส์ กูต้องหาเบอร์เกอร์ให้มัน ไม่งั้นเถอะ อ่ะภารกิจเราคือหาเบอร์เกอร์ให้แม่งนะ แล้วเราจะหาได้ไงวะอยู่ไหนวะ ชะตานำพามาที่นี่ฮะ แต่เราไม่รู้ว่าเบอร์เกอร์ที่เราต้องหานี่นี่นี่โอ้โห แม่งอยู่หลังถังขยะ ดีนะตาเราไม่ถั่ว ไป น่าจะขายในที่นี้มั้ง หมดแล้วเนี่ย กลับไปหาไอ้เบอร์เกอร์เมื่อกี้ดิ คือเกมมันอยากให้เล่นนานแหละ แต่การที่เราค่อยๆเดินค่อยๆเดินเนี้ย เป็นความคิดที่ไม่ดีนะครับ ความคิดที่โคตรแย่เลย โดยการที่เกมมันเล่นนานโดยการที่ตัวละครเราค่อยๆเดินเนี้ย มันควรจะวิ่งได้ อ่ะคุยมือทีนี้ ไม่ได้แล้วครับ ภารกิจมีแค่นี้ ตัวละครเหมือนใน Roblox เลย ตัวละครเหมือนใน Roblox ชัดๆเลย Roblox บล็อกบล็อก ไปครับ รีสอร์ท ส่งมาแล้วไม่มีละ เจเมื่อกี้น่าจะ น่ากลัวสุดแล้วนะ เฮ้ย อะไรอะ นี่ไง ไอ้บ๊อบบี้ บ๊อบ บ๊อบ เสร็จแล้ว เยี่ยมมากเพื่อน เงิน แค่นี้นะ แล้วกูไปไหนต่อ จบแล้ว ก็แค่อีกวันหนึ่ง จบละ จะมีอะไรหลอนตรงนี้วะ ไม่มีแล้วเหรอ ไม่มีแล้วครับ ก็แค่อีกวันหนึ่ง โอเคจบแล้วครับสำหรับเกม Delivery Mystery ก็ส่งของแบบแปลกๆ ไปส่งอาหารส่งเจออะไรแปลกๆ จริงๆครับเกมนี้โอเคครับไปเจอเกมต่อไปครับ